สร้างเงิน 10 ล้านเริ่มจากศูนย์ด้วยวิธีนี้ค่ะ เวลาที่เราหลังจากเรียนจบแล้วแล้วก็ถึงวัยที่เราต้องสร้างครอบครัวใช่ไหมคะ เวลาเราสร้างครอบครัวเราก็ต้องมีรถ มีบ้าน บ้านเนี่ยเอาขนาดสำหรับครอบครัวเล็กๆเลยเริ่มสร้างครอบครัวก็ต้องมีราคา 3 ล้านบาท และถ้าบ้านราคา 3 ล้านบาทนะคะ เราคิดที่ดอกเบี้ย 5% นะคะ เพียง 5% เอง ผ่านไป 30 ปีค่ะ บ้านจากราคา 3 ล้านมันจะกลายเป็น 5.8 ล้านบาท หรือ 5 ล้าน8แสนบาทค่ะ และยังไม่พอค่ะ เรายังต้องมีภาระในการผ่อนรถใช่ไหมคะ สามีคันภรรยาคันอะวัยกลางคนและเราก็ควรจะมีรถดีๆ ก็รถดีๆ พอใช้ได้ก็คันละ 1 ล้าน 2 คันก็ 2 ล้าน ผ่านไป 30 ปี เราคิดว่าเราเปลี่ยนรถทุก 10 ปีนะคะ เราเสียดอกเบี้ยให้ค่าผ่อนรถเนี่ยเพียงแค่ 3% ผ่านไป 30 ปีค่ะ เฉพาะค่ารถเนี่ยเราต้องเสีย ถึง 3,630,000 บาทต่อคนนะคะ ต่อสามี 1 คน แล้วถ้าภรรยามีรถด้วยก็คูณ 2 เฉพาะค่ารถผ่านไป 30 ปีเนี่ยเราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถไป 7,200,000 บาทค่ะ และ ถ้ารวมกับค่าบ้านที่เราผ่อนบ้าน 3 ล้านเมื่อ 30 ปีที่แล้วเนี่ยอีกประมาณ 6 ล้าน 7 ล้านกับ6 ล้านเป็นเท่าไหร่คะ 13 ล้านบาทค่ะ ถ้าเราไม่ได้มีภาระหนี้สินในการผ่อนรถหรือผ่อนบ้าน เราจะมีเงินถึง 13 ล้านบาทอยู่ในมือแล้วค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ถ้าเราไม่ได้ผ่อนรถผ่อนบ้านเราเอาเงินก้อนนี้ค่ะ ไปลงทุนทำให้มันงอกเงย ถ้าได้ผลตอบแทนที่ 5% เนี่ยค่ะ เงิน 13 ล้านบาทที่เราอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไร มันจะกลายเป็น 31 ล้านบาทค่ะ และถ้าเราได้ทำผลตอบแทนได้ถึง 10% ค่ะ เงินจาก 13 ล้านบาท มันจะกลายเป็น 85 ล้านบาทค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเราไม่มีภาระหนี้สินเรามีและเรารวมทั้งเรามีความรู้ทางด้านการเงินนะคะ เราสามารถมีเงินถึง 85 ล้านบาท คือขั้นต่ำๆเนี่ย 10 ล้านมีแน่ๆ แต่ถ้าเรามีความรู้ทางด้านการเงินเพิ่มอีกเราสามารถทำเงินได้ถึง 85 ล้านบาทหรือมากกว่านั้นได้เลยในช่วงชีวิตเราค่ะ เห็นไหมคะว่าความรู้ทางด้านการเงิน ความฉลาดทางด้านการเงินเนี่ยสำคัญมากขนาดไหนค่ะ พ่อแม่ควรจะต้องสอนลูกด้วยนะคะ ซึ่งครูเก๋เนี่ยมีคอร์สเกี่ยวกับการเงินชื่อคอร์สว่าคอร์ส คัมภีร์การเงินสร้างลูกเป็นเศรษฐี 100 ล้านวิชาที่โรงเรียนไม่ได้สอนค่ะ ซึ่งคอร์สเนี่ยจะสอนถึงพื้นฐานทางด้านการเงินรวมถึงการทำเงินต่อเงินให้งอกเงยได้ด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจทัก inbox มาได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามครูเก๋ MoneyMOM ไว้ด้วยนะคะ